ครับผมเพื่อนๆดีครับ สวัสดี วันที่ หนึ่งกันยานะครับผม วันที่หนึ่งกันยา สวัสดียามเย็นครับ เอ่อวันนี้ ผมก็พามาดูความเคลื่อนไหวครับตอนนี้ ที่แปลงทุเรียนครับ ตอนนี้ก็นี่ครับผม กำลังขุดร่องครับขุดร่อง ขุดร่องขุดแนวครับ นู่นครับผมเดินท่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นเส้นถนนนะครับ นี่ครับตรงกลางที่ผมยืนอยู่เนี่ย ไว้สำหรับ ขับรถ ไว้สำหรับขับรถขนปุ๋ยขับรถ ฉีด ปุ๋ยทางใบครับผม โอเคครับอันนี้ก็เดินท่อ สายเมนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ สองฝากสองฝั่งครับผม อันนี้ก็จะเป็นเส้นย่อยนะครับ นู่นครับเดินยาวไปเลยครับ อันนี้ก็จะเป็น โซน โซนที่หนึ่งครับโซนที่หนึ่งโซนที่หนึ่งก็แบ่งเป็นสองฝั่งครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาครับผม นี่ก็เดินท่อเมนไว้แล้วนะครับ เดินท่อเมนไว้แล้วในโซนที่หนึ่ง นี่ครับเดี๋ยวก็จะตามด้วย ท่อ ย่อยนะครับ ไว้สำหรับติดหัวสปริงเกอร์ครับผม ไว้ลงรดน้ำต้นไม้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งโซนครับผม โซนที่สองของเราครับ โซนที่สองตอนนี้ก็เดินท่อเมนไปแล้วเหมือนกันครับผม นี่ครับถนนกว้างประมาณหนึ่งเมตรสองถนนกว้างประมาณ สามเมตรนะครับผมนี่ครับ จากซ้ายไปขวาครับกว้างประมาณสามเมตรได้ครับ นี่ก็ตาแดงหน่อยนะครับ ดีขับรถเจอแมลงพุ่งใส่ตาครับ โอเคครับผมก็ ตาก็จะแดงๆหน่อยครับ พามาดูโซนที่สองครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ เจาะน้ำบาดาลไว้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ที่เจาะน้ำบาดาลหน่อยดีกว่าครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนครับในอนาคตจะเป็นโรงเรือนครับ ไว้เก็บปุ๋ยเก็บท่อเก็บ ยาบำรุงครับเก็บเครื่องมือ ต่างๆครับผมก็จะเอามาเก็บไว้ที่หลังนี้ครับ ก็จะขยายให้ใหญ่ขึ้นมาอีกหนึ่งแถวครับผม ว่าขนาดเดิมไม่น่าจะเพียงพอครับ แค่วางท่อสี่เมตรก็นู่นครับ เกือบเต็มแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นท่อครับผม ท่อหกนิ้วครับท่อหกนิ้วถือระวังหน่อยครับ นี่ครับท่อหกนิ้ว ก็มองเห็นน้ำไปจาก ด้านบนเลยครับผม หกนิ้วครับหกนิ้วโอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูโซนที่สอง โซนที่สองก็จะ ก็จะลาดลาดหน่อยครับ โซนที่สอง โซนที่สองครับนู่นครับเพื่อนๆ ผมไปดูมุมกว้างๆครับ นู่นครับ เดินท่อเมนสุดลูกหูลูกตาเลยครับผม ยาวไปเลยครับยาวไปประมาณสัก น่าจะมีหนึ่งร้อยเมตรประมาณสาม สามร้อยเมตรนะครับได้ ยาวท่อเมนยาวไปสามร้อยเมตรครับผม แล้วก็จะเดินย่อยไปนู่นครับไปฝั่งฝั่งทางซ้ายครับตรงนู้นก็ยกร่องยก โคกไว้เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ตรงกลางจะเว้นถนนไว้ก็รู้สึกจะประมาณสามเมตรเหมือนกันครับ ก็ระหว่างถนนก็จะ ลงลงทุเรียนครับผม ครับ ผมจะ พาลงไปดู แถว ที่เดิน ท่อเมนโซนที่สอง ไว้คร่าวๆนะครับผมว่ายกร่องกว้างไว้ประมาณไหนครับ โอเคครับแป๊บเดียวครับ โอเคครับผมก็ถึงโซนที่สองแล้วนะครับ ก็ก่อนไปดูแถวทุเรียนก็ร่องทุเรียนก็นี่ครับมาดูนี่ก่อนครับ นี่ครับผมขนำก็จะอยู่บนโคกนะครับ ที่เป็นน้ำตรงนั้นก็พอดีรกหน่อยครับนู่นครับที่เป็นน้ำน้ำตรงนั้นก็จะปล่อยปลาหมดแล้วครับผม จะทำไว้เป็นขุดไว้เป็นครึ่งวงกลมนะครับผม ถ้าดูจากมุมสูงจะเป็นครึ่งวงกลมครับสำหรับบ่อนั้น ขุดไว้ปล่อยปลาหมอครับปล่อยปลาหมอปลาดุกปลาสวายตั้งไว้แล้วครับผม คาดว่า ทุเรียนโตปลาก็น่าจะโตพอดีครับ นี่ครับผมนี่ครับเพื่อนๆสำหรับแถวปลูกทุเรียนนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับที่ปักไม้นี่นะครับปักไม้ปักถุงนี้ก็จะเป็น แนวแนวของการปลูกทุเรียนครับผม ยาวไปเลยครับนี่ครับยาวไปประมาณ ประมาณร้อยร้อยห้าสิบเมตรได้ครับผม ยาวแบบนี้ประมาณหนึ่งสองสาม เป็นสิบสิบยี่สิบแถวครับนู่นครับกว้างโซนที่สองนะครับเนี่ย สุดลูกหูลูกตาไปเลยครับสำหรับโซนที่สองโซนที่สองจะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุดครับใหญ่มากครับโซนนี้ ก็ตีเป็นไร่ผมก็ ผมมองคร่าวๆก็น่าจะมี มีเป็นสิบนะครับผมเฉพาะโซนที่สอง โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น เป็นร่องครับผมเป็นร่องที่ไม่ได้ไถครับผมที่ไม่ได้ยกโคกนะครับ ไว้สำหรับทำถนนอุ้ย เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าร่อง ร่องถนนสามเมตรอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะครับ ฝั่งโซนที่หนึ่งจะ แคบกว่าครับผมโซนที่หนึ่งประมาณสามเมตรร่องนี้น่าจะมีสัก เอ่อหนึ่งเมตรสองเมตรสามประมาณสี่เมตรครับผม สี่เมตรครับสำหรับร่องถนน นี่ครับเพื่อน พามาดูกันจะจะชัดๆครับ โอ้หลายหลายแถวมากครับ ทุเรียนยังไม่ได้ลงนะครับตอนนี้ท่อยังเดินไม่เสร็จเลยครับ อันนู้นก็จะเป็นนู่นครับ ฝั่งนู้นครับฝั่งขาวๆฝั่งนู้นก็จะเป็นโซนที่หนึ่งที่ผม พาไปดูก่อนหน้านี้ครับผม นี่ก็มีน้ำขังครับตอนนี้ ก็ต้องทำคูทำแนวให้น้ำระบายหน่อยครับ เพราะว่า เดี๋ยวพอลดลงมามันจะ ติดลมได้ครับติดลม มันจะติดลมได้ครับนี่ครับ พาดูกันยาวๆครับผม พาดูกันยาวๆครับ ตรงนี้ก็เละๆหน่อยครับตรงนี้เพราะว่าอุ้มน้ำมากครับตรงนี้ ถ้าลดลงไปก็ไม่เหลือครับตรงนี้ก็จะเป็นถนนเหมือนกันครับ ที่ปักไม้ตรงนี้ก็จะเป็นแถวของทุเรียนครับ แถวของทุเรียนยกไว้ครับ อันนี้ก็เป็นถนนครับ ครับผม ก็ ง่ายๆก็คือแถวเว้นแถวครับ แถวเว้นแถว ถามว่าทำไมถึงทำ แถวของ รถไว้ใหญ่ขนาดนี้ครับ เอ่อไม่เสียดายพื้นที่นะครับ ก็ คุณพ่อก็เน้นความสะดวกครับผม เราอยากคิดแค่เสียดายพื้นที่ในการปลูกทุเรียนครับ ในอนาคตเราต้องมีการขนทุเรียนครับ มีการใส่ปุ๋ยทุเรียนครับ การที่เราทำทางไว้สะดวกสบายครับผม มันก็ง่ายต่อการเข้าถึงครับ ทำให้เรา ก็ทุ่นแรงไปเยอะครับผม แล้วก็ใช้แรงงานน้อยลงครับ จากที่จะนู่นครับ จากที่จะวางปุ๋ยไว้ตรง นู่นครับตรง หลังคาสังกะสีตรงนู้นครับแล้วแบกมาครับ แล้วก็แค่ขับรถมาครับขับรถมาปุ๊บ แล้วก็นี่ครับ ต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นครับสองต้นครับตรงนั้นก็จะ ไว้ทำขนำหลังย่อยครับผม ทำขนำหลังย่อยเพื่อที่จะ ไว้พักรถครับผมพักแดดแล้วก็พักปุ๋ยครับ พักยาบำรุงทุเรียนต่างๆครับผม นี่ครับ มัน แถวมันกว้างมากครับผมนี่ครับ กว้างกว่าโซนที่หนึ่งมากครับ ประมาณหนึ่งสี่เมตรนะครับผม สี่เมตรไม่ขาดแน่นอนครับรถเหมือนเหมือนรถจะสวนกันได้ครับผม มันกว้างใหญ่มากครับ สำหรับแถวทุเรียน โอ้ดูครับน้ำ น้ำขังเต็มไปหมด ก็ผมขออนุญาตเดินไม่ทั่วนะครับ นี่ก็เริ่มปวดแขนแล้วครับถือนานๆก็ สำหรับโซนที่สาม โซนที่สามเดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆวาร์ปไปดูครับผม ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับ ผมขออนุญาต พักกล้องไว้ครับผมแล้วก็วิ่งวาร์ปไปครับ โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงโซนที่สามเรียบร้อยแล้วครับ โซนที่สามก็จะไกลๆหน่อยครับ ฝั่งนี้ก็จะ ห่างไกลมา ไกลที่สุดครับผมสำหรับโซนที่สาม อันนี้ก็เริ่มหอบๆแล้วครับ สภาพดินก็ต่างจากอีกฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นดินลูกรังเป็นหินครับ โซนที่สองเมื่อกี้ก็เหมือนเป็นดินนาครับผม เป็นดินนา ดิน ภาษาบ้านๆเขาเขาก็เรียกว่าดินดินขี้เป็ดนะครับ ดินแบบดำๆโคลนๆครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นดินหินหินลูกรังครับ ในพื้นที่ ดินแต่ละโซน ไม่เหมือนกันเลยครับผม สลับกันไปครับ ฮันนี่ครับผม สุดลูกหูลูกตาหรือเปล่าครับนู่นครับ ตอนนี้เรามายืนโซนที่สาม ทำให้โซนที่หนึ่งมองไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ เพราะโซนที่หนึ่งเขาจะอยู่สูงขึ้นไปบน บนโคกบนขนำหลังขนำฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับนี่ครับผม ดูกว้างๆในโซนที่สามนะครับโซนที่สามก็จะนี้ครับ นี่ครับผมแล้วก็ ขึ้นโคกยาวไปฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็เหมาะกับการ ทำขนำหลังย่อยอีกหนึ่งหลังครับ นี่ครับผม ดินค่อนข้างดีมากครับตรงนี้ ดินดำดินร่วนซุยครับผมมีหินเล็กน้อยครับ ดินโปร่งแน่นอนครับตรงนี้ ทุเรียนชอบมากๆครับผม โอเคครับโน่น เดินมาอย่างไกลครับ จากขนำก็น่าจะมีหนึ่งร้อยเมตรสองร้อยเมตรสาม น่าจะมีสักสี่ร้อยเมตรนะครับผม น่าจะสัก หนึ่ง หนึ่งรอบสนามฟุตบอลนะครับระยะห่างจากโซนที่สามไป ไปไปขนำไปโซนที่หนึ่งฝั่งนู้นครับ กว้างมากครับผม นี่ก็จะเป็นเหมือนกับลูกเนินลูกโคกครับผม ดูในกล้องอาจจะ เห็นไม่ชัดนะครับว่ามันเป็นเนิน แต่ว่าพื้นที่จริงก็นู่นครับอันนี้ก็จะสูงหน่อยครับเขาก็จะลาดต่ำลงไปครับ เพื่อนๆก็อาจจะมึนหัวหน่อยนะครับผม พอดี มือถือถูกๆครับผม กล้องก็จะสั่นๆหน่อยครับ โอเคครับผมขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามความเคลื่อนไหวของ แปลงทุเรียนสวนลุงวุฒิดีลิเวอรี่ แปลงใหญ่ของเรานะครับ ก็วันนี้ผมก็ ขอจบการ พาเดินชม ทุเรียนสวนลุงวุฒิทั้งสามโซนไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวต่อไปผมก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ